นาทีนะครับ ช่วงที่ 2 ของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover เนี่ยครับ
ครับ
ช่วงแรกเราคุยคุณ
อืม
นะสูตร Wealth Formula
ครับผม
นะฮะสูตรที่ไม่ยาก
ก็เป็นการตรวจสอบว่าปัจจุบันทรัพย์สินหนี้สินที่เรามีหรือความมั่งคั่งสุทธิของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีหรือไม่ดีอย่างไร
เกณฑ์มาตรฐานก่อนไหม
ก็มาตรฐานที่ว่านี้ก็คืออาศัยสูตรคำนวณอย่างง่ายๆคือเอาอายุเรา
ครับ อายุ คูณด้วยรายได้
คูณด้วยรายได้ต่อปีแล้วหารด้วย 10
ล่าสุดแล้วก็หารด้วย10ครับ
มันก็จะออกมาเป็นตัวเลขหนึ่งแล้วก็มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เราก็จะพอเป็นไกด์ได้ว่าเราอยู่ในมาตรฐานไหม ถ้าเราต่ำกว่าเราก็เร่งเครื่องซะ
ถ้าไม่ได้ อ่า
ถ้าเราสูงกว่าเราก็อุ่นใจได้
ก็ภูมิใจซะภูมิใจได้ ว่าเราถึงแล้ว
นะฮะ ส่วนเบรกนี้เดี๋ยวมีคำถามนะฮะจากคุณรัชนีสันติเข้ามาบอกว่าอายุ 44 ปีเกษียณแล้วค่ะวางแผนการเงินไว้ 30 ปี อยากรบกวนสอบถามว่าถ้าเอาเงินอนาคต 10 ปีไว้ใช้จ่ายปกติ ส่วนของ 20 ปีน่าจะไปลงทุนอย่างไรดีคะ นะอันนี้ก็ตีความจากคำถามก่อนนะ
ครับ
คืออันนี้ก็ชื่นชมนะฮะอายุ 44 เกษียณแล้วคุณจะรีบเกษียณไปไหนเนี่ย อายุ 44 เนี่ย
<laughs> เอ้า
นะฮะ
คนรุ่นใหม่
แล้วก็บอกว่าวางแผนการเงินไว้ 30 ปี จะวางไว้
อืม
30 ปีกะจะเสียชีวิตตอน 74 หรือ
อืม
มันก็ไม่ใช่นะการ
ก็แล้วแต่นี่วัตถุประสงค์
ไม่แล้วแต่สิเราจะแนะนำนี่ เพราะนั้นเราก็
หมายถึงอายุเขาอ่ะเขาจะคิดว่า74เนี่ยเขา
มันไม่ได้คุณจะมาประมาณอายุไขตัวเองว่าจะ
<laughs>
74 แล้วไม่ตายขึ้นมาล่ะ แล้วเงินหมดทำไงอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เราต้องเอาเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
ที่อายุไขเฉลี่ยเนี่ยว่าประมาณเท่าไหร่ คนไทยปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้หญิงน่าจะ 83
90ไหม อ๋อนึกว่า90 เลย
เอ๊ะ 85มั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
แล้วก็ผู้ชายไทยจะอยู่ประมาณ 83 ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว
อายุน้อยกว่า
แต่มีการคาดการณ์ว่าถ้า ไอการดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็วิทยาการด้าน สุขอนามัยยุคนี้เผลอๆมันไป 90 อ่ะ
อืม อันเดี๋ยวเอา85ก่อนไหม
ก็เอาเบนช์มาร์กแสดงว่า
85
85 แล้วกันเพราะนั้นคุณรัชนีเนี่ยควรจะวางแผน
85 ก่อน
เนี่ยถ้าเกษียณ 44 เนี่ยต้องใช้เงินไปอีกกี่ปีล่ะ
อืม
40 ปีอ่ะ
ครับอืมตีว่า 40
ต้องมีเงินใช้ไปอีก 40 ปี แต่ตอนนี้ไปวางไว้ 30 ปีเนี่ยมันจะอาจจะมีปัญหาในอนาคตนะ
ครับ
ถ้าพลาดท่า
ตอนอายุสัก 70กว่า
ใช่แล้วยังไม่นับว่าปัญหาสุขภาพในบั้นท้ายชีวิตเนี่ยมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเยอะ
อืม ส่วนใหญ่มันจะตัวเลขมันจะสูงอืม
นะฮะเพราะนั้นอันนี้อาจจะต้องมาปรับแผนนะคือวางแผน 30 ปีนี่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยไม่เซฟอะว่าง่ายๆนะ
ครับ
ทีนี้วิธีการ ของเขาเนี่ยตอนนี้เขาใช้วิธีนี้คือสมมุติว่าเขาได้ amount มาก้อนหนึ่ง
อ่า
ที่เขาเก็บละ 44เขาสมมุติเขามี
อ่า
10 ล้านเอาง่ายๆคำถามที่เขาถามก็คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะเอาเงินในอนาคต
อ่า
10 ปีเนี่ยเขาก็จะกันออกมากองหนึ่ง
อืม
นะจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่สมมติว่าเขามี
อ่า
10 ล้านสมมติเราตุ๊กตาแล้วก็เขาก็อยากจะใช้เงินเดือนละปีละสัก 500,000
อืม
เอ๊ะมันหมดเลยนี่หว่า10 ปีนี่หมดเลยนะใช่ไหมเพราะนั้
หมดเลย หมดนะ ไม่ได้
นก็ไม่ได้เขาก็เอาละเขาก็คิดไว้จำนวนหนึ่งอะว่าที่เขาจะเอาไว้ใช้10ปี
ครับ อ่า อืม
และไอ้กันเอาไว้
แล้วที่เหลือ
นะและที่เหลือเนี่ยเขาคำถามเขาคือ
เอาลงทุนอะไรดี
เอาไปลงทุนอะไรดี
อืมคำตอบ
คำตอบก็คิดผิดอีก
อืม
นะฮะคือคำแนะนำเนี่ยอันเนี้ยคุณกำลังวางแผนการเงินคล้ายๆผมเคยพูดไปในรายการนานแล้ว ลักษณะที่เขาเรียก bond ladder
อืม
ก็คือแบ่งเงินเป็นจริงๆเนี่ยโดยทฤษฎีเขาให้เป็น3กอง
ครับ
คือกองแรกเนี่ยที่เราใช้ปีที่เราเกษียณ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันไปอยู่ในเวลาจัดสัดส่วนพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันจะไปอยู่ในตราสารพวก Money Market เพราะเราใช้แน่ๆปีนี้
อืม ใช้เร็วอืม
ก็อาจจะได้ดอกผลนิดหน่อยก็พอละไม่เป็นไรแล้วกอง2เนี่ยเขาคำแนะนำที่เขาเรียก
อ่า
bond ladder เนี่ยก็คือเขาให้เอาไปลงทุนในพวกตราสารหนี้
ครับ
ก็คือ let's say ว่าประมาณสัก9ปีถูกปะเพราะว่าปีแรกใ
อ่าปีแรกใช้ไปแล้วอืม
ช้ก้อนหนึ่ง ไอ้9ปีตัวนี้ไปลงในพวกตราสารหนี้เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเอาพอชนะเงินเฟ้อก็พอ
อืม ครับ
นะก็คืออาจจะผลตอบแทนเฉลี่ยสัก 3% ต่อปี
3-5% ได้ไหมอืม
แล้วก็ไอ้กองเนี้ยเอา 3% ก็ได้
3%
ก็ไอ้กองเนี้ยก็ทยอยเบิกมาใช้ทุกปีทุกปีไปเรื่อยๆใช่ไหมก็คือมันก็ไอ้
อืม
3% ที่ได้ return มันจะไม่ไปค่ามูลค่าเงินมันก็ยังโอเคอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เบิกมาใช้ทุกปีทุกปี
อืม
เท่ากับไอ้ปีที่เราปีแรกอ่ะ
ครับ
ทีนี้ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็คือมันก็กินเวลา10ปี
อ่า
ก็เอาไอ้กองที่3
ครับ
ไปลงทุน
อืม
โดยตั้งเป้าหมายว่าภายในระยะเวลา10ปีเนี่ย เราจะให้ return มันเท่าไหร่ดี
อืม
ถ้าเอาสูตร72มาคิดแบบง่ายๆเร็วๆ
ครับ
ถ้าเราต้องการให้เงินมันงอกกลับมาเท่าหนึ่ง
เท่าตัวอืม
ไอ้เงินที่เรามีเนี่ยไอ้กองเนี้ยไอ้กองเนี้ย
อืม
ไอ้กอง3 เนี่ย
กองที่สามอืม
ให้เอาไปลงทุน10ปีแล้วให้มันงอกมาเท่าหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องคาดหวังผลตอบแทนประมาณ 7.2 ถูกไหมก็กด72
อืม อ่า
10ปีก็10 หาร72ก็ 7.2 ซึ่งมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่พอเป็นไปได้
ใช่ ก็7.2อืม อาจจะจุด
นะเพราะว่าในระยะเวลา10ปีหวังผลตอบแทนคาดหวังผลตอบแทนสัก 7.2% อยู่ในวิสัย
อืม อืม
ก็อาจจะเอาไปลงทุนในกองทุนหุ้น
อืม
นะก็ค่าเฉลี่ยหุ้นไทยตอนนี้หรือหุ้นนอกก็ตามเนี่ยเฉลี่ยกันมาตอนนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
อ่าเฉลี่ย
8-9 ด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อจำเนียนการผ่านไป10ปีไอ้เงินกอง3คุณเนี่ยมันจะงอกมาเท่าหนึ่ง
งอกไปเท่าตัวอืม
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้ววิธีการจะแบ่งว่าไอ้กอง1กอง2กอง3มันจะเป็นเท่าไหร่
อืมสัดส่วน
ก็เอาง่ายๆก็คือว่า อันนี้ต้องทำใจนิดนึงว่าถ้ามันออกมาแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้คือจะมีวิถีชีวิตใช้ได้เท่านั้นนะ
อืม แค่นี้อืม
ก็เช่นสมมติเมื่อกี้เนี่ยบอกว่ามี10ล้าน
อืม
10ล้านเนี่ยแบ่งครึ่งเลย
ห้า
5 5
อืม
สมมุติว่า5 5ไอ้5ตอน5ตัวเนี้ยเราหวังว่าเราจะเอาไปลงทุนใน10ปีแล้วมันงอกกลับมาอีก
ห้าแรก อ่า
5มันก็จะกลับมาเป็น10ล้านเท่าเดิม
ครับ
ตามทันไหม ทีนี้ไอ้5ที่เหลือเราจะต้องใช้ในระหว่าง10ปี
อืม ครับ
คุณก็เอา5ล้านหาร
10 ปีก็คือ
เท่าไหร่ 5 ล้านหาร10ปีก็ปีละ 500,000
ก็ 120 เดือนอืม
ไอ้ปีละ 500,000ป่ะ ปีละ500,000ใช่ไหม
อืม
ก็ปีละ500,000ก็เอา12หาร500,000
อืม
12 4 48ก็เท่ากับคุณใช้ได้ประมาณเดือนละ 40,000ถูกป่ะ
อืม โอเคนะ
ก็คือปีละ500,000อ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือทุกปีทุกปีเนี่ยคุณก็เอาไอ้เงินกอง1กอง2เนี่ย
อืม
มาใช้ปีละ500,000 500,000 500,000 บริหารจัดการให้อยู่ได้ในตัวเลขนี้จำนวนการผ่านไป10ปีไอ้เงิน5ล้านกองเนี้ย
อืม อืม กองที่
มันหายไป มันหมดไปแล้ว
ใช่ก็เหลืออีกกองหนึ่ง
มันหมดไปแล้ว แต่ไอ้กอง2เนี่ยไอ้
อ่า
กอง2ของผมเนี่ย
อ่า
มันงอกขึ้นมาเท่าหนึ่ง
มันงอกถ้าตามสูตร
มันก็กลับมาเป็น10 ล้าน
72 10 ล้านก็ยังมี
พอกลับมาเป็น10ล้านคุณก็บริหารแบบเดิม
ก็เริ่มต้นใหม่ ก็เริ่มต้นใหม่อืมอืม10
เริ่มต้นใหม่ถูก เพราะฉะนั้นโดยวิธีนี้ต่อให้คุณ
อายุ
รัชนีเนี่ย
อายุยาว
จะอายุไปถึง120ปี
ก็ยังอยู่ได้
ก็อยู่ได้แต่อยู่ได้ด้วย
แต่ เงินแค่นี้นะ
ปีละ 500,000
เงินแค่นี้นะ นี่คือสูตร bond ladder
ถูกต้อง
อืม อ่ะ
เพราะว่าถ้าใช้แบบที่คุณรัชนีว่าเนี่ยไอ้เงินกอง10ปีที่คุณใช้ก็หมดไป
อืม
ส่วนไอ้กอง2ที่คุณบอกว่าจะเอาไปลงทุนอะไรลงทุนอย่างไรเนี่ยมันไม่รู้ไงผมไม่รู้ว่า amount ของคุณมันเท่าไหร่
ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดคุณไอ้กอง2คุณมันเหลือนิดเดียวเนี่ย
อ่า
แล้วไปลงทุนได้ไงอ่ะแล้วพอลงทุนได้มาแล้วมันจะไปพอใช้ในอีก
มันไม่ทัน
20 ปีหรือ
มันไม่ทันอีก20 ปีมันไม่ทัน
ใช่ ใช่
ครับ
เพราะนั้นวิธีคิดง่ายๆก็แบบนี้แหละ
ครับ
อย่างบางคนเนี่ยอย่างเพื่อนผมมาถามผมว่าอายุใกล้ๆเนี่ย
อืม
ก็เกษียณกันส่วนใหญ่ละเขาบอกให้กูจะต้องใช้เงิน <coughs> ปีละสักเท่าไหร่วะตอนนี้เพราะไม่มีรายได้แล้ว
อืม <coughs> ครับ
นะรายได้อาจจะมีบ้างจากดอกเบี้ยจากอะไรพวกนี้นะเขาบอกไม่มียากอะไรเลยมึงไปคำนวณเนี่ยความมั่งคั่งสุทธิมึงเท่าไหร่เนี่ย
อืม
แล้วมึงแบ่งเงิน2กองอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็คำนวณดูว่าตัวเลขเท่านี้โอเคไหม
อืม อืม
คือมันถึงเวลาทำใจอ่ะ
อืม
ก็เองสร้างสมบัติไว้เท่านี้
ก็มีบุญอยู่แค่เนี้ยผมเรียกว่ามีบุญอยู่แค่เนี้ย
มีบุญอยู่แค่นี้ มีบุญอยู่แค่นี้เพราะนั้นก็เท่านี้
ไปไปไม่ถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดหรอกโอ้แค่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็พออืม
ถูก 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 เพราะนั้นถ้า10ล้านก็ใช้ได้ประมาณเมื่อกี้เนี่ยปีละ 500,000
อ่า อ่า
ถ้า5ล้านก็ใช้ได้ประมาณปีละ 250,000ก็ตก
อืม
20,000 กว่าบาท12 2 24ก็
อืม
20,000 กว่าบาท
อืม
ถ้าเกิด5ล้านก็ยังไม่มีอีกมี 3 ล้านก็ใช้สูตรเดิมสูตรเดียวกันเลยอ่ะ
<chuckles> แต่ว่าทำใจ
อ่า
ต้องทำใจนะ
อ่า
เพราะว่าบุญคุณน้อย
ครับ
<chuckles>
อันนี้คือมันมาถึงปลายทางแล้วไง
ใช่ใช่
มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วมันสร้างเวลต่อไม่ได้แล้วถูก
คือมันไม่มีรายได้เพิ่มอีกต่อไปแล้ว ไม่มีรายได้ทางตรงเพิ่มอีกต่อไป
ทีนี้บางคนเขาก็บอกว่า ถ้าไม่พอ สมมุติว่าคำนวณอย่างที่ผมว่า
อืม
แล้วก็ไปลงทุนอย่างที่ว่าแล้วเฮ้ยไม่พอไว้เดือนละ เมื่อกี้เท่าไหร่นะปีละ500,000 12 4 48สมมติว่า40,000กว่าบาทผมไม่พอว่ะ
อ่า บ้านก็ยังเช่าต้องผ่อนอยู่สมมุตินะบ้านก็ยังผ่อนอยู่ลูกก็ยังเรียนไม่จบ
อ่า มันไม่พอ
เออ
ก็เองก็ต้องหารายได้เสริม
อืมก็อย่าหยุดทำงาน
ก็ไม่รู้ว่าจะไปปล้นไปอะไร
ก็ <chuckles> อย่าหยุดทำงาน
<laughs> ก็แซวแซว
ก็อย่าหยุดทำงานก็ต้องทำงานต่อไป
อืมอืม อืม
นะครับ
ก็ประมาณนี้
เออ
อันนี้เอาแบบยอ
ครับย่อๆครับ
ย่อ โอเค พอเข้าใจนะคุณ
รัชนี
รัชนีถ้ายังสงสัยถามมาใหม่
ก็เขียนมาเพิ่มเติมได้ครับ
คือเวลาคุณถามเนี่ยคุณไม่ค่อยให้รายละเอียดกันนะคุณบอกว่า ในส่วน20ปีหน้าจะไปลงทุนอย่างไรดีคะ
อืม
แล้วไอ้การลงทุนเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าเอาตามทฤษฎีถ้าคุณคาดหวังผลตอบแทนเท่าตัวภายใน10ปีเนี่ยก็คือมันต้องได้
อืม
return 7.2%
ต้องประมาณนั้น
เพราะนั้นคุณก็ต้องไปหาสินทรัพย์ที่คุณพอจะเป็นที่พึ่งที่หวังได้ว่ามันจะได้ 7.2%
ได้ผลตอบแทนประมาณ 7% ขึ้นไป 7%ขึ้นไปเลยอืม
แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าเฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้ทุกปีนะ
อ่า
บางปีมันจะติดลบก็ได้นะ
บางปีอาจจะมากบางปีอาจจะน้อย
แต่ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเมื่อถึงบั้นท้ายอ่ะ
ถ้าประมาณ10 ปีเนี่ยประมาณ10 ปีเนี่ย
ไอ้เงินเมื่อถึงบั้นท้ายแล้วเนี่ยไอ้เงินที่ไปลงไว้เนี่ยมันน่าจะงอกกลับมาเท่าหนึ่ง
อืม อ่า
โดยค่าเฉลี่ยผลตอบแทนที่ 7.2 ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าไม่ถึงก็น่าจะใกล้เคียง อืม
แล้วก็ใจเย็นกับมันนะแล้วก็ถามว่าในระหว่างทางนี่ทิ้งไปเลยเหรอคะไม่ต้องไปดูเลยเหรอคะ
อืม
ก็เงินคุณนะคุณก็ควรจะดูบ้าง
ก็ดูแต่ไม่ใช่ดู
ปีหนึ่งก็มาดูสักที
ไม่ใช่ดูทุกวัน
อ่าถูกต้อง
ดูทุกวันเนี่ยคุณจะไม่เห็นหรอกว่ามันโตขึ้นอืม
แล้วก็เนี่ยก็มันก็จะใช้วิธีการบริหารจัดการอย่างนี้แหละ
ครับอืม
มันก็สามารถแล้วเราโดยวิธีนี้มันเหมือนเราคุม budget ได้หมดเลย
อ่า
เพราะเราจะรู้เลยว่าอ๋อโอเคเพราะนั้นปีหนึ่งเราใช้ได้ไม่เกิน 500,000เว้ย
ใช้ได้แค่นี้ ใช้ได้แค่นี้
ถ้าเราคิดอย่างหยาบๆก็คือเราใช้ได้เดือนละ40,000
อืม
แล้วเราจะเหลือโบนัส20,000
อืม
ถูกไหมเพราะว่า12
จริง
4 48ก็คือ480,000
อ่า
แต่เราใช้ได้500,000นี่หว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโบนัส20,000
อืม อ๋อเก็บไว้สัก3 ปีได้60,000เอาไปเที่ยวต่อ
ก็แล้วแต่
เออครับอืม
แต่ระหว่างนั้นคุณก็ใช้ไป40,000 40,000 40,000ไป
อืม อืมไอ้เงื่อนไขของคุณแบบนี้นะ60ที่จะหยุดทำงานนี่หมายถึงภาระคุณต้องลดไปด้วย
ถูกถูกถูกมันควรจะโปร่งแล้วไงแต่อย่างที่ผมว่า
เออถ้า60 คุณยังมีภาระอยู่เนี่ย
แต่ที่ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า40,000เท่าไหร่นะ
จะทำยาก อืม
40,000ต่อเดือนเนี่ยแล้วคุณบอกว่า ชีวิตมันไม่ happy ว่ะอยากมีชีวิตที่แบบดีกว่านี้อีกหน่อยแบบ
อืม
นะคุณก็ต้องยอมทำงานเพิ่มไง
อืม
เพื่อให้มีรายได้เพิ่ม
ก็หารายได้เพิ่มไปอีกช่องทางหนึ่งเพื่อมาเติม
เพราะไอ้ตัวเนี้ย มันคือ passive income แล้วไงมันไม่ได้ใช้แรงงานอะไรแล้ว
อืม มันงอกไม่ได้ละ มันงอกได้แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
อืม
มันจะต้องมีของใหม่เข้ามาเติม
อืม
อืม
เพื่อให้มันใช้ได้มากกว่า40,000อ่ะว่าง่ายๆ
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าบอกว่า ถ้าเกิดฟลุกขึ้นมาเนี่ยภายใน10 ปีเนี่ย อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเกินขึ้นไป10มันก็คุณก็
มันเกิน 7.2% ก็โน่นไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในอีก step หนึ่ง
windfall แล้วตอนเนี้ย ใช่ ใช่
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีคิดอ่ะ อันนี้เราเอาหลักคิดก่อนว่าหลักคิดง่ายๆคือแบบนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วเวลาไปอธิบายไอ้เรื่องการวางแผนทางการเงินแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย
อืม
พออธิบายอย่างเงี้ยคนมัน get เว้ยว่าแบบอ๋อ
อืมนึกภาพออกนึกภาพออก
อย่างผมไปบรรยายให้คนเกษียณเนี่ย2 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เอาสูตรนี้ไปบอกผมก็ถามเลยพี่มีเงินเท่าไหร่ พี่มีเงินเท่าไหร่พี่แบ่งแบบเนี้ย
ถามแบบนี้เหมือนจะปล้นเลยนะพี่มีเงินเท่าไหร่ <laughs> แหม
<laughs> พี่คำนวณเนี่ยบอกวิธีคำนวณเสร็จแล้วพี่ส่งมาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพี่
เออ เออ
ว่าพี่ควร
พี่จะอยู่ยังไง
พี่อยู่ได้เดือนละเท่านี้
<laughs> อืม
พี่ไหวไหม
อืม
ถ้าเขาบอกว่าโอเค
อืม
ก็โอเค ถ้าเกิดไม่ไหวแล้วก็บอกก็พี่มีทางเลือกอีก2ทางหาเงินเพิ่มหรือไม่พี่ก็ไปอยู่กับลูก
ผมไม่มีลูกอีกยุ่งอีก
พี่ก็ไปเกาะลูก <laughs> แล้วก็เอาไอ้เงินที่พี่จะใช้ได้เนี่ยใช้เป็นค่าขนมอะไรของพี่ไปแต่พี่ต้องลดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเพราะนั้นไปพึ่งลูกเอา
<laughs> อืม ชั่วโมงแห่งความสุขมันก็มีอยู่ตามบุญที่คุณมีอ่ะ
อืมถูก
ถ้าคุณมีบุญน้อยคุณก็ต้องยอมรับ
อืม
แต่ถ้าบุญคุณเยอะคุณก็โชคดีไป
ทีนี้ถ้าคุณพี่ในบุญอาจจะบอกเอาแล้วถ้าเกิดเกษียณแล้วยังติดลบอยู่เลยแหละโอ้โหนี่ก็ตัวใครตัวมันแล้ว
<laughs> โชคชะตาสวรรค์ลงโทษเรียบร้อยแล้วอืม
<laughs> อืม อืม
อันนี้ ของพวกนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยมันคำนวณเป็นช่วงอายุได้หมดนะฮะถ้าจากหลังจากที่เราคุยกันทุกพฤหัสเนี่ยถึงเรื่องสูตรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเอามาจำลองใช้กับชีวิตเราได้
ครับ อืม
แล้วเพื่อให้เราเนี่ยสามารถจะวางแผนของเราไปข้างหน้าเนี่ยได้
อืม
เพราะอย่าให้มันจนถึงอายุ60แล้วเพิ่งมาลงทุนหรือเพิ่งมาวางแผนเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณจะไม่มีตัวช่วยอะไรเหลือเลย
อืม
คุณจะมีเท่าที่คุณมีอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีตัวช่วย
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณยังเริ่มต้นสักอายุ20อายุ30หรืออายุ40มันยังมีเวลานะ
ผมเนี่ยมาเริ่ม
มันยังมีตัวช่วย
จริงๆเนี่ยเกือบ40นะ
อืม
คือผมมาเริ่มตั้งหลักตรงตลาดนี่แหละ
ครับ
ที่เข้าไปทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
เราได้เรียนรู้ไป
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโอเคมันอาจจะโชคดีหน่อยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาหนี้สินพะรุงพะรังแล้ว
ครับ
มันก็เลยมาเริ่มต้นสร้างเวลได้
เพียงแต่เราเสียเวลาไปกับ การสะสมอะคือเวลาของการสะสมเราสั้นลงเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นไว้เลย
อืม อืม ใช่ระยะวิ่งเราเลยน้อย
อืม ใช่ใช่
เราก็เลยเห็นว่าเออเราก็ควรจะมาบอกให้อย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปสัมภาษณ์เด็กกลุ่มหนึ่งเขาก็เป็นเด็กกิจกรรมพวก NGO ที่สนใจเรื่องการเงินนะ
ครับ
พอเล่าพูดให้ฟังเนี่ยโอ้ตาลุกวาวกันหมด
อืม
บอกโอ้จริงพี่อะไรเงี้ย <chuckles> หนูเนี่ยสนใจมากเลยนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมัน
<chuckles> อืม
คนรุ่นหลังๆเนี่ยเยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ย
ครับ
เขา concern เรื่องนี้มากขึ้น
เรื่องอนาคตเขา
ใช่เพราะว่าเขาเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
เงินเดือนก็เท่านี้แล้วจะไปใช้ชีวิตยังไงอะในอนาคต
นั่นบอกว่าเขาอาจจะดูตัวอย่างจากผู้ใหญ่ในวันนี้
อืม
ผู้ใหญ่อยู่ในวันนี้ในรอบตัวเขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวเขาหรือว่าเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เขาตระหนักแล้วว่าเอ้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเขายังใช้ชีวิตแบบอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบที่คนใกล้ตัวเขาเป็นแล้วถ้าคนใกล้ตัวเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เห็นอนาคตแล้วว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม อืม
นะฮะมัน อาจจะเป็นจังหวะที่ดีก็ได้
อืม
ที่เราจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกันอย่างลึกซึ้งอย่างกับคนหนุ่มคนสาวในปัจจุบันนี้
ครับ ก็พูดมาจะ10 ปีแล้วอะ
มันคนละยุคแล้วมันต้องเข้าใจบริบทมันบริบทวันนี้มันอีกแบบนึง
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ไม่มีตลาดหุ้นนะวันนี้ไม่มีตลาดหุ้นวันนี้เป็นวันหยุด
ครับผม ความจริงอาจจะพูดอีกเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้พอมีคำถามมาเราก็เลยแฉลบมาคำถามซะจนหมดเวลาแล้ว
ครับ
<coughs> ติดไว้ก่อน
เรื่องนั้นคืออะไรครับ
คือผมจะชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ของเล็กๆรายได้ไอ้รายจ่ายเล็กๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันเอ้ย
อืม
จิ๊บจิ๊บ
อืม
จิ๊บจิ๊บ
ไม่กี่ตังค์
ไม่กี่ตังค์เนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยมันเป็นตัวบั่นทอน
อืม
หลายอย่างนะ ไอ้การวางแผนการเงินของคนหลายๆคนที่มันวินาศทลายหรือมันไปไม่ถึงฝันเนี่ยมันมาจากไอ้จิ๊บจิ๊บนี่แหละ
ครับ อืมมีไอเดียแต่ไม่มี action เพราะ action ไม่มีอ่ะหรือยังไง
ไม่ อันนี้คือพฤติกรรม
อืม
ไอ้จิ๊บจิ๊บเนี่ยคือพฤติกรรมการใช้จ่ายแบบจิ๊บจิ๊บ
อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
impulse
buying
buying ก็คือว่าเราชอบซื้ออะไรแบบจิ๊บจิ๊บ
อืม อืม
แล้วเราก็จิ๊บจิ๊บไปเรื่อยเนี่ย
อืม
ซึ่งมันกัดกินเราแล้วนอกเหนือจากมันทำให้เราไม่เราหมดเงินไปกับไอ้เรื่องไร้สาระพวกนี้เยอะ
อืม
ไม่พอมันทำให้เราไม่สามารถสร้างวินัย
อืม
ในการใช้จ่าย
อืม
เพราะว่าเราเอาแต่จิ๊บจิ๊บ
อืม
และไอ้การจิ๊บจิ๊บส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันมาจาก3เรื่อง
emotional แน่นอนเลย
1คืออารมณ์
อืม
เอ๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ 2คือ อดีตการของเราที่เราสะสมไอ้พฤติกรรมนี้มา
อ๋อ
คือถ้าเราเริ่มจิ๊บจิ๊บ
เป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่แล้วเราก็จะจิ๊บจิ๊บไปเรื่อยนะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอันก็คือว่า เรามักจะคิดว่าคือมันมีลักษณะเรียกว่าพูดง่ายคือโปรโมชั่นของบรรดาผู้ขายสินค้าและบริการเนี่ย
ติดใจ
มันทำให้เราคิดว่าเนี่ยคือดีลที่ดีที่สุด
อืม
ถ้าพูดง่ายๆคือป้ายเซลล์นี่แหละ
อืม
คือมันมักจะทำให้เราจิ๊บจิ๊บ
อืมเพราะมันถูกกว่าเก่าเยอะหรือมันมีของ
มันจริงๆมันไม่ได้ถูกเลยแต่ว่า
ไม่เขาจากป้ายมันบอกป้ายมันบอก
เรา believe เรานึกว่ามันคือ good deal
อืม แต่เอามาแล้วกองอยู่หลังบ้าน
ใช่ไหม แล้วเรา เขามีคนค้นพบไง ผ้าเขาเรียกอะไรวะกระดาษชำระ
อืม
ความจริงเนี่ยคุณใช้แล้วมันเป็นสิ้นเปลืองแล้วหมดไป
ใช่ใช่
คุณก็ต้องซื้อใช้บ่อยๆแต่เขาไปจับพฤติกรรมได้ว่าไอ้คนที่มันใช้ ที่ซื้อแล้วไปสุมบ้านอยู่เนี่ยคือกระดาษชำระ
อืม อืม
เพราะอะไรกระดาษชำระมันชอบมีแคมเปญอะไรออกมา
อ่า
แล้วมันจะทำเยอะๆ
ครับ
ซื้อที10ม้วน
อืม
จะราคาถูก
จะอ่า
แล้วเราก็ไปหลงกลว่าเฮ้ยมันถูกเว้ย
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน เต็มบ้านเลยฮะ
อืม
ก็นี่แหละลักษณะไอ้จิ๊บจิ๊บพวกนี้แหละมันทำลาย
แล้ว
วินัยในการเงินของเรา
แล้วมันแปรรูปไม่ได้ด้วยมันแปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาไม่ได้เลย
ไม่มีทางไม่มีทางเพราะมันจิ๊บจิ๊บ
นะฮะเนี่ยเพราะมันจิ๊บจิ๊บนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ไว้มาคุยให้ฟัง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ โอเควันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะครับสวัสดีครับ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
หนี้เสียบัตรเครดิต คลิก www.cliniccani.com Facebook คลิกแก้หนี้ หรือโทร 02 610 2266